อาหาตรัสแล้วสารทตาปสังกาดาบทชื่อว่าสารทว่า ปัทนาอันว่าความปรารถนาอาอย่างนี้ เตแห่งท่าน โมคาเป็นธรรมชาติเปล่าภวิสติจักเป็นณหามิได้ ปณะก็ พุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าโคตโมนามะพระนามว่าโคดม อุปชิสติจักเสด็จอุบัติโลเกในโลก อติมิอติกมิตวาก้าวล่วงอสังไขยยังซึ่งอสงไขยเอกังหนึ่ง กาปะสตาสาสาธิกังอันยิ่งด้วยแสนแห่งกัป กาเลในการอนาคเตอันไม่มาแล้ว มาตาอันว่าพระมารดาตัสสะพุทธัสสะของพระพุทธเจ้านั้น มหามายาเทวีนามะเป็นผู้ทรงพระนามว่ามหามายาเทวีภวิสติจักเป็น ปิตาอันว่าพระบิดา มหาราชาเป็นมหาราช สุโธทโนนามะพระนามว่าสุโธทนะภวิสติจักเป็น พุทโตอันว่าพระโอรส ราหุโลนามะเป็นผู้พระนามว่าราหุลภวิสติจักเป็น อุปถาโกอันว่าภิกษุผู้อุปถาก อานันโทนามะเป็นผู้ชื่อว่าอานนท์ภวิสติจักเป็น ทุติยสาวโกอันว่าสาวกที่สองโมคคัลลาโนนามะเป็นผู้ชื่อว่าโมคคัลลานะภวิสติจักเป็นปณะส่วนว่าตวังอันว่าท่านสารีปุตโตนามะเป็นผู้ชื่อว่าสารีบุตรธรรมเสนาปติ ผู้ธรรมเสนาบดีอัครสาวโกผู้เป็นอัครสาวก อัสสาพุทธัสสะของพระพุทธเจ้านั้นภวิสติจักเป็นอิติดังนี้